ถ้าบุกโรงงานผลิตกระจกรถยนต์กว่าจะออกมาเป็นแต่ละ part ให้เราใช้งานได้จริงไม่ง่าย วันนี้นะคะเฟื่องพามาเจาะลึกเบื้องหลังว่าเขาทำได้ยังไงมีนวัตกรรมอะไรเป็นครั้งแรกที่เป็นการเปิดโรงงานที่นี่นะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าทำไมเขาถึงนิยามตัวเองว่าเป็น Dream Making Factory หรือว่าสถานที่ผลิตฝันให้เป็นจริง จะเป็นไงหาคำตอบในคลิปนี้กันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเฟื่องพามาบุกโรงงานค่ะ เราอยู่กันที่ AGC Automotive Thailand นะคะ ในเครือ AGC ซึ่งบริษัท AGC นะคะเขาก็อายุ 117 ปีแล้วค่ะ เพิ่งฉลองออนไลน์ไปเมื่อ 6 กันยานี้เอง เขาทำยังไงถึงจะแบบอยู่ได้ยืนระยะขนาดนี้ แล้วก็มีแบบ vision มีวิสัยทัศน์ต่างๆ ที่ค่อนข้างสอดคล้องกับความเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ประกอบไปกับโรงงานเนี้ยเป็นโรงงานผลิตกระจกรถยนต์ เอ๊ะ แต่ละ part แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยเขาทำยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันที่ AGC Automotive Thailand เขามี 6 บริษัทในเครือนะคะ ที่เราอยู่นี้ก็คือ AGC Automotive ประเทศไทยค่ะ ผลิตกระจกนิรภัยรถยนต์ กระจกหลายชั้น กระจก temper อะไรแบบนี้ แล้วก็มี AGC Flat Glass ประเทศไทย จำกัดมหาชนนะคะ อันนี้ผลิตกระจก float ใส กระจกแบบสำหรับอาคารต่างๆ กระจกเงา แล้วก็มี AGC วินิไทยจำกัดมหาชนนะคะ อันนี้เป็นพวกเคมีภัณฑ์ มี AGC Microglass ประเทศไทยทำเลนส์ Optical เลนส์กล้องทุกชนิด แล้วก็มี AGC Technology Solution ประเทศไทย ผลิตเครื่องจักรชิ้นส่วน ผลิตกระจกงานก่อสร้าง รวมไปถึง AGC Advanced Business Expert ประเทศไทยนะคะ เป็นการบริหารงานทั่วไป วางแผนทางธุรกิจ เป็นแบบธุรกิจการให้บริการค่ะ อยู่ด้วยกันกับคุณทีแล้วนะคะ คุณธีรพรบุญบำรุงค่ะ Production Division Manager คุณทีช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่า AGC Group Thailand เนี่ยทำอะไรบ้าง มีบริษัทในเครือคืออะไรบ้าง แล้ววิสัยทัศน์คืออะไรคะ
อย่างแรกเลยนะวิสัยทัศน์
Look Beyond
Look Beyond เขาพยายามจะสื่อว่ามองไปข้างหน้าแล้วก็ก้าวไปด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าไม่ใช่ก้าวรวดเร็วเพื่อไปข้างหน้าโดยที่ไม่มั่นคงนะครับ
ค่ะ
มาถึงเป็นคำว่า Look Beyond นะครับ
บริษัทเนี่ยอยู่มานานมากๆ แล้วก็มีเครือข่ายหลายประเทศ สิ่งที่ทำให้บริษัทอย่างเราเนี่ยอยู่ต่อไปอย่างยืนระยะแบบเนี้ยค่ะ อะไรคือหัวใจสำคัญ
เรามองเรื่องความยั่งยืนของเราเนี่ย ทำยังไงให้บริษัทเรายั่งยืนทางด้านสังคม ยั่งยืนทางด้านธุรกิจ แล้วก็การมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน
อืม
บริษัทเราเนี่ยพยายามที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งทำงานร่วมกับสังคม จริงๆเราก็ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาจาก Product ที่เรามีอยู่ คือพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทำให้เราสามารถที่จะนำหน้าคู่แข่งไปได้เรื่อยๆแล้วเราสามารถอยู่ได้ระยะเวลาที่เป็นนานๆ
บริษัทอยู่มานาน แต่ว่าเห็นแบบตอนนี้คือเปิดรับคนรุ่นใหม่ อยากรู้ว่าคุณสมบัติในเด็กรุ่นใหม่แบบไหนที่เรามองหาว่าเอ๊ะแบบเนี้ยทำงานกับ AGC น่าจะเหมาะค่ะ
อย่างแรกเลยต้องเป็นคนกล้าคิด กล้าทำกล้านำเสนอ
อืม
แล้วก็มีความเป็นผู้นำเขาต้องเป็น leader แล้วก็ต้องมีไอเดียในการที่จะทำให้โปรเจกต์นี้มันสำเร็จ
ค่ะ อยากรู้ว่า next step เนี่ยวิสัยทัศน์ของบริษัทของเราจะทำอะไรให้สำเร็จ pillar ที่เราอยากจะไปแบบพิชิตให้ได้ค่ะ
วิสัยทัศน์ถึงปี 2030 เรามีอยู่ 3 ปัจจัย อย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องของตัว Blue Planet ความยั่งยืนของการรักษาสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมในโลกของเรา จริงๆ เรามี Plan นะครับที่เป็น Mid Term Plan และ Long Term Plan นะครับจนถึงปี 2030 แล้วก็ปี 2050 ซึ่งในปี
อืม
2050 เนี่ยคือต้องเป็น zero
อืม
แต่ปี 2030 เนี่ย Product ทุก Product ที่เราผลิตเนี่ยจะต้องมีเปอร์เซ็นต์การลดคาร์บอนตามที่เรากำหนด ข้อ 2 นะครับ Innovation ก็คือ Product ที่เราออกแบบตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้รถหรือลูกค้าของเรา อย่างที่ 3 คือ well-being เราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราจะทำให้สังคมเราดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคู่ค้าเรานั้นนะครับ รวมถึงพนักงานของเรานะครับผู้ใช้รถยนต์หรือ
อืม
end user เนี่ยเพราะ Product เรามันอยู่รอบตัวหมดเลยนะครับ
รวมไปถึง Product อื่นๆของ AGC เนาะซึ่งเราเป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมรอบตัวผู้คนอยู่แล้วที่เราพูดถึงแบบ
ใช่ครับ
AGC Group Thailand เป็นภาพใหญ่ของเครือเนาะแต่วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มาดูแหล่งผลิตกระจกรถยนต์อยากรู้ว่าในโรงงานนี้เราผลิตกระจกประมาณไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณที
ก็กระจกรถยนต์จะเป็นกระจกหน้ากระจกข้างและกระจกหลังนี่เราผลิตหมดเลยทั้งคันซึ่งมันจะมี2 process ที่แตกต่างกันมี laminate กับ temper นะครับก็เลยมี2โรง
มาค่ะเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะคะก่อนที่จะเข้าไปดูในไลน์ผลิตมาดูให้เห็นภาพรวมของไลน์ Product ของที่นี่กันก่อนนะคะว่าผลิตอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะคุณต้นสวัสดีค่ะ จะมาพูดคุยอธิบายให้เราฟังนะคะว่าแต่ละ Product ของ AGC Automotive Thailand เอ๊ะชิ้นส่วนกระจกรถยนต์มันมีอะไรบ้างไล่มาแต่ละ part เลยดีไหมคะคุณต้น
ได้ครับ อันแรกเลยนะครับ เราเรียกว่าเป็นกระจก raw glass ที่เอาไว้ใช้ในการเอามาผลิตกระจกรถยนต์นะครับ ของบริษัทนะครับ ก็จะมีกระจกหลายแบบ
ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าบริษัทผลิตรถยนต์เขาก็จะมามี
ใช่
requirement ให้เราว่าอยากจะได้แบบไหนอะไรยังไง
ใช่ครับ ใช่ ต่อไปจะเป็นกระจกประตูหลังนะครับ มันสามารถที่จะกันความร้อนได้ดีกว่ากระจกทั่วๆไป
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัว UV tester นะครับ ถ้าเป็นกระจกที่เป็น normal อะครับ ก็คือยังได้รับ UV แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ product ที่เป็น premium ขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยช่วย UV cut 99% เลยโอ
ใช่ครับ ซึ่งตรง้นี้ก็จะเป็น Product ที่ตาม requirement ลูกค้าเหมือนกัน มาที่ตัวถัดมานะครับอันนี้จะเป็นตัวกระจกที่เป็นตัวกันความร้อนเหมือนกัน
โอเค
ให้ลองสัมผัสว่าด้านไหนมันร้อนกว่ากัน
ด้านนี้
ใช่ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจกที่มีฟิล์มชนิดพิเศษ สามารถ absorb ความร้อน
อ๋อ
ซึ่งก็จะสามารถทำให้สมมุติเราอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยสัมผัสดู ถ้าเป็นกระจกทั่วไปเนี่ยมันก็จะร้อนกว่า
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เขาเรียกกระจก
นี่
dimming glass จะใช้กับกระจกที่เป็น sunroof ซึ่งเวลานั้นสามารถที่จะเปิดปิดให้เรามองดูดาวได้หรืออะไรเงี้ย
โอ้ย
อันนี้เป็นกระจกประตูหน้าพิเศษกว่าทั่วไปคือมันเป็นกระจกลามิเนตหรือกระจก2ชั้น
นะ
ตามกฎหมายคือกระจกลามิเนตคือกระจกบังลมหน้า
ลามิเนตกับ temper ต่างกันยังไงนะคะ
ลามิเนตคือกระจก2ชั้นมีฟิล์มอยู่ตรงกลางแบบนี้
ค่ะ
temper คือกระจกชั้นเดียวอย่างเงี้ย อันนี้คือชั้นเดียว จับดูตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันชั้นเดียว
แล้วโซนนี้อะไรคะเนี่ยมีน้ำไหลด้วย
ตรงนี้จะเป็นกระจกมีตัว coating บางทีเราขับรถฝนตก ถ้าเกิดเป็นกระจกทั่วไปเนี่ยมันจะ ประมาณนี้มองยาก
รถในวัยเด็กที่เราเติบโตมาค่ะ เวลาฝนตกเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยรู้สึกว่าชีวิตอยู่บนความเสี่ยง แต่ว่าสมัยใหม่ๆมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ coating เคลือบสารชนิดพิเศษมันจะทำให้น้ำไม่เกาะที่ผิวกระจก
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปแอบดูในรายการผลิตกันนะคะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่ต้นค่ะ
ขอบคุณนะครับ
Never take easy way out but confront difficulties หรืออย่าเลือกทำสิ่งที่ง่ายจงเผชิญหน้ากับอุปสรรคเป็นมอตโต้ของที่นี่นะคะ ซึ่งคนที่นี่เขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เริ่มจากคนที่กล้าท้าทายกับอุปสรรค ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโรงงานกันค่ะว่าเอ๊ะคนที่เชื่อแบบนี้เนี่ยโรงงานเขาจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ
Costume พร้อมนะคะ Energy พร้อมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นชิ้นส่วนกระจกต่างๆ ของรถยนต์ที่เรามองเห็นกันเนี่ยทำยังไงมีอะไรที่ว้าวๆบ้างนะคะ เดี๋ยวตามพิธีไปข้างในกันค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้เรามาที่โรงงานผลิตกระจกบังลมหน้านะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาผลิตยังไง
ว้าว ไปค่ะ
โรงงานที่เราจะเข้าไปดูนี้นะคะ เป็นโซนฝั่งผลิตกระจกลามิเนตค่ะ ซึ่งก็เป็นกระจกบังลมหน้า ขั้นตอนการผลิตนะคะ ก็คือเอากระจกแผ่นเรียบที่ขึ้นรูปเสร็จแล้วมาตัดให้เข้ารูปค่ะทำความสะอาดนะคะ โดยกระจกลามิเนตเนี่ยจะเป็นกระจก 2 ชั้น มีทั้งแผ่นนอกแล้วก็แผ่นในค่ะ แผ่นในนะคะเขาก็จะไปทำ ceramic print ซึ่งก็จะเป็นการปริ้นขอบสีดำเพื่อเป็นการเก็บรายละเอียดขอบกระจกให้สวยงามนะคะ จากนั้นค่ะเขาก็จะเอากระจก 2 ชิ้นเนี่ยไปเข้าเครื่องโมพร้อมกัน ก็คือเป็นอุณหภูมิสูงเลยแหละทำให้กระจกโค้งตามรูปทรงค่ะ
กระจกที่เราออกมาแล้วนี่ยังอุ่นๆอยู่นะครับเรายังไม่สามารถเอาไปเข้าประกอบฟิล์มได้มันยังอุ่นๆอยู่เห็นไหม
เฮ้ยอุ่นจริงทุกคน
ยังอุ่นอยู่นะโอเค
แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นขั้นตอนไฮไลท์นะคะ คุณสมบัติต่างๆ จะเสียงเงียบกัน UV กันความร้อนเนี่ยเขาจะไปประกอบฟิล์มค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าห้องประกอบฟิล์มเราใช้คนนะเพราะว่ามันเป็นงานเหมือนกับ handmade วางเสร็จแล้วเขาต้องกรีดฟิล์มด้วย
ซึ่งสังเกตว่าฟิล์มเนี่ยมันจะเป็นขุ่นๆใช่ไหมคะ จะต้องไปผ่านขั้นตอนนี้ค่ะ เป็นเครื่องสูญญากาศนะคะ ดูดอากาศออกทำให้ฟิล์มยึดติดกับกระจก แต่ก็จะเห็นว่ากระจกยังไม่ใสนะคะ เขาก็เลยจะต้องเอาไปเข้าเครื่องนี้ค่ะ
เราจะเห็นกระจกนะครับกำลังออกมาจากตัว
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวอันนี้เรื่องส่วนตัวนะตัวมันเองมันคือเรียกว่า autoclave ซึ่งเวลาเราใส่โปรแกรมเข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ
run ของมันเองเหมือนกับว่าใส่น้ำใส่อุณหภูมิเข้าไปปุ๊บข้าวสุกออกมาพอดีเลย
finishing เรียบร้อย ในนี้คือมีกี่แผ่นเนอะพี่ดี
ประมาณ550แผ่นต่อรอบ
อันนี้คือพร้อมมาไปประกอบยังคะ
ยังฮะต้องไปเช็คคุณภาพก่อน
ยัง อ๋อ
เดี๋ยวเราไปหน่วยงานถัดไปไปดูเรื่องคุณภาพก่อน
ต้อง QC
มีการ Final Inspection ด้วยคนนะคะ ว่าเอ๊ะ Quality ได้ไหมกับการทดสอบในสภาพต่างๆ
หลังจากกระจกที่ผลิตเสร็จแล้วนะครับเช็คหมดแล้วนะก็จะมาสู่กระบวนการ packing เพื่อส่งไปหน่วยงานถัดไปเราเรียกหน่วยงาน assembly เพื่อจะประกอบชิ้นส่วนย่อยแล้วจากนั้นส่งไปให้ลูกค้าต่อหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการทดสอบของทาง QA Lab ดูว่าเขาทดสอบยังไงให้รู้ว่ากระจกชุดนี้มันใช้ได้
อ่า
แล้วมันผ่านตามข้อกฎหมายจริงๆ
ต่อไปจะเป็นการสาธิต test หัว headform นะครับ หรือจำลองคนนั่ง
หมายถึงหัวคนสมมติว่านั่งอยู่ในรถเนี้ยเหรอคะแล้วไงต่อ
ครับ ใช่ครับ แล้วเหมือนเราไม่ได้คาด belt อย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนแบบรถเกิดอุบัติเหตุแล้วคนจะพุ่งออกไปอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เนี่ยครับ ซึ่งมาตรฐานจริงๆของเราก็คือคนห้ามทะลุผ่านตัวรถนะครับ
อ๋อ ก็คือจะแตกแต่ว่ามันไม่ทะลุโอเค
ใช่ครับก็คือจะมีฟิล์มคอยกั้นตัว
มีฟิล์มคอยกั้นให้คนไม่ทะลุ
ใช่ ตัวนี้เราจะเป็นกระจกที่เราตัดมาจากชิ้นส่วนเต็มของกระจกอะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ทดสอบครับ เราจะปล่อย test ที่ความสูง 4 เมตร หลังจากเราปล่อยแล้วบอลกระทบกระจก บอลต้องไม่ทะลุชิ้นงานภายใน 5 วิครับ 2 3 4 5 ต่อไปจะเป็นการ test temper ครับ อันนี้กระจก temper หรือกระจกนิรภัยชั้นเดียวนะครับ ซึ่งจะติดตั้งอยู่บริเวณด้านประตูข้าง
ค่ะ
ประตูหลัง แล้วก็กระจกหลังของรถครับ
ค่ะ ค่ะ เฮ้ย
เนี่ยครับ คือกระจก temper จะต้องไม่แตกหลังจากการทดสอบ อันนี้เราจะลองจำลองการทุบให้นะครับ
อันนี้เฟื่องทุบได้ไหมคะ
ได้ครับ
บอกหลักการก่อน temper
ใช่ครับ
มันจะไม่แตกเมื่อเจอกลมๆ แต่มันจะแตกเมื่อเจอแหลม
ใช่ เพราะเจอของแหลมคม
ๆ
โอเค เดี๋ยวลองฝั่งนี้นะครับ
หนึ่ง สอง
เนี่ยครับ
อ๋อ แล้วเวลาแตกนี่คือที่เขาบอกเป็นเม็ดข้าวโพดใช่ไหมคะ
ระวังคมนะครับ ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเม็ดข้าวโพด
ขอบมันก็จะแหลมแต่ไม่ได้แหลมแบบบาดใช่ไหมคะ
ใช่ มันจะไม่แหลมคม เป็นกระจกเหมือนลามิเนตอย่างนี้โดยตรงครับ
อ๋อ โอเค
จริงๆแล้วเนี่ยการแตกเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ได้บอกว่าละเอียดละเอียดแล้วยิ่งดีนะจริงๆถ้าละเอียดมากๆเนี่ยไอ้ตัวเม็ดข้าวโพดเนี่ยมันจะเวลามันแตกมันจะเข้าไปในจมูกเข้าไปในดวงตาเราขนาดของเม็ดเนี่ยเราจะควบคุมตามจำนวนที่เด็กนับว่าไม่เกิน400เม็ดในกรอบเนี่ยนับ
อือหือ
อาจจะนับยากนิดนึงนะแต่ถ้าหยาบเกินไปมันก็จะกลายเป็นลิ่มที่มาทิ่มคอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค
temper มันจะยากในการคุมตรงที่ว่าต้องควบคุมปริมาณเม็ดเนี่ยให้ได้ตามมาตรฐานนะครับไม่น้อยกว่า70ไม่มากกว่า400
จะสังเกตว่าโรงงานที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้หุ่นยนต์แทบทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อเป็นการรับประกันคุณภาพนะคะ มีความแม่นยำกว่า และที่สำคัญเนี่ยคือช่วยเรื่องของความปลอดภัยด้วย เพราะว่ากระจกมันก็อันตรายเนอะถ้าใช้คนเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยค่ะ แต่ก็สังเกตว่าไม่ใช่หุ่นยนต์ทั้งหมดนะคะ ในงานที่ต้องมีความแบบเป็นงานคราฟต์เก็บรายละเอียดก็ยังมีคนในการช่วยตรวจสอบอยู่ค่ะ
เห็น Product เห็นลายผลิตกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เพิ่งจะพามาซอกแซกการทำงานในโซนออฟฟิศของ AGC Automotive Thailand กันบ้างว่า เอ๊ะ คนที่นี่เนี่ยเขาทำงานกันยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาเน้นว่าเด็กจบใหม่ คนรุ่นใหม่ก็มาทำงานที่นี่ได้ไปดูซิว่า เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อโชติกาแซ่อิงนะคะ หรือว่าน้องมดค่ะ
มดทำงานที่นี่มานานเท่าไหร่หรอคะ
1 เดือน 11 วันค่ะ
ที่ทำงานที่แรกหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ มีประสบการณ์แล้วประมาณหนึ่ง
เป็นไงบ้างจากการที่แบบได้มาทำงานในบริษัทที่เป็นองค์กรที่แบบมีชาวต่างชาติมากมาย แล้วก็เป็นองค์กรที่อยู่มานานแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่า AGC ของเรามีผู้บริหารชาวต่างชาติเยอะมากๆ ซึ่งเขาเนี่ยมีไอเดียแล้วก็มีแนวคิดที่ค่อนข้างโอเคมากๆ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการทำงานนะคะพี่เขาจะสอนเรื่องของตรรกะของการทำงานได้อย่างดี อย่างเช่นของการวางแผนนะคะ หรือว่าวัฒนธรรม culture ของการให้เกียรติซึ่งกันและกันของเพื่อนร่วมงาน ก็แม้กระทั่งเรื่องของภาษาค่ะ เพราะเราใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะมีการ up skill เรื่องภาษาอังกฤษเยอะมาก
เห็นว่าที่นี่เนี่ยเขาค่อนข้างเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ ตั้งแต่อยู่มา 1 เดือน 11 วันเนี่ยได้มีโปรเจกต์อะไรหรือว่ามีประสบการณ์ไหนที่รู้สึกว่าอ๋ออันเนี้ยแบบรู้สึก touch ใจหนูมากเลยที่หนูได้แบบว่าแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อย่างมดเองนะคะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะที่เขาเอ็นดูนะคะแล้วก็เห็นถึง performance แล้วก็ความสามารถนะคะในการที่เราเรียนรู้ก็คือว่ามดได้รับโปรเจกต์ของการรับ audit ของลูกค้าค่ะซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างสำคัญเพราะเราก็ใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับลูกค้าค่ะซึ่งรู้สึกว่าประทับใจมากๆว่าบอสเนี่ยไว้ใจเราในการที่ให้ทำโปรเจกต์นี้ค่ะ
โอ้ในที่ทำงานที่แบบอยู่มานานขนาดเนี้ยเราก็ถือว่ายังเป็นคนอายุยังน้อย มีอุปสรรคอะไรเวลาที่แบบจะเสนอไอเดียกับหัวหน้าหรืออยากมีโปรเจกต์ใหม่ๆทำบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นในแผนกของมดเนี่ยมีหลาย generation เลย แต่หัวหน้าสามารถดึงศักยภาพของทุกคนออกมาได้นะคะ แล้วก็พี่เขาเปิดรับมากๆนะคะ แล้วเขาจะใช้ประสบการณ์ AGC ที่อยู่มานานเนี่ยปิด gap ไอเดียของเราให้เราเนี่ย strong ไอเดียมากขึ้นค่ะ
ว้าว อันนี้คือเป็นภาพในฝันของคนทำงานเลยนะ คือมีไอเดียได้ทำ แต่ว่าก็มีคนช่วยแบบเอาประสบการณ์มาช่วยอุดรอยรั่วโซนต่างๆ ไปคุยกับอีกหนึ่งคน ได้ข่าวว่าเป็นเด็กจบใหม่
ครับ
<laughs>
ผมโฟสุทัศน์จอมแก้วครับผม
เป็นยังไงบ้างประสบการณ์การทำงานที่นี่เป็นที่แรกในชีวิต
ดีครับผมว่าที่นี่เนี่ยพี่ๆเขา friendly ครับทำให้ผมเนี่ยปรับตัวแล้วก็เข้ากับพี่เขาได้ไวครับผม
อยู่ในบริษัทที่แบบอยู่มานานมีแบบผู้ใหญ่เยอะอะไรต่างๆ เวลาเรามีไอเดียอะไรใหม่ๆ พูดยากไหม
ไม่ยากครับเพราะว่าพอผมสนิทกับพี่เขาไวๆอ่ะผมก็จะคุยกับเขาตลอดเวลาแล้วงานมันก็ไป direction เดียวกันครับ
อยู่มา 3 เดือนกว่ามีโปรเจกต์หรือมีความประทับใจอะไรที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตการทำงานที่แรกของเราบ้าง
ก็มีโปรเจกต์หนึ่งครับผมได้รับงานให้ไปดูเรื่องลดการใช้น้ำของเครื่องล้างกระจกครับได้ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการประสานงานกับหลายๆแผนกหรือว่ารวบรวมข้อมูลแล้วก็ present ครับผม
แล้วที่นี่คือเราได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นยังไงบ้างประสบการณ์
เขาเนี่ยก็จะมีความทำงานที่รอบคอบ ตรงต่อเวลาครับ
ค่ะ
ทำให้ด้านดีของเขาเนี่ยหล่อหลอมผมไปด้วยครับ
พอเราเป็นเด็กจบใหม่อะเราแบบต้องทำตามคำสั่งของหัวหน้าเท่านั้นไหมว่า task อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือแบบเรามีโอกาสได้ไปลุยไปลองสนามจริงบ้าง
อย่างโปรเจกต์ล่าสุดอะครับผมที่พี่เขา assign ผมไปทำเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะพูดภาพรวมมาก่อน แล้วเขาเนี่ยก็จะให้ผมเข้าไปหางานที่หน้างานจริงเนี่ยครับผมซึ่งผมคิดว่ามันท้าทายแล้วก็ดึงศักยภาพผมออกมาครับผม
โอ้ ถ้าให้นิยามสัก3คำสำหรับการทำงานที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ปังมากแม่
อุ๊ย <laughs> ชอบ energy มาก3คำ3คำถ้าแบบให้คำนิยามขอแบบ energy แบบปังมากแม่เมื่อกี้ได้ปะ
มาลองดูครับ
<laughs> โอเคขอบคุณน้องโฟค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นที่ทำงานที่น่าจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่หลาย ๆ คนนะคะที่อยากจะแสดงศักยภาพปล่อยของแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่ามีคนคอยสอนงานได้คิดอะไรเป็นระบบเนาะก็อาจจะสมกับคำว่า Your Dreams Our Challenge นะคะแล้วก็เปิดรับ talent ใหม่ ๆ เพิ่มเติมมากขึ้น มาถึงตรงนี้ค่ะพี่ทีอยากให้พี่ทีเล่าให้ฟังหน่อยว่าเราได้ทำ product project อะไรที่เป็นการสานฝันให้เป็นจริงสำเร็จแล้วบ้างคะ
ตัวโปรเจกต์ที่เราทำสำเร็จกับลูกค้าเราเรียกว่า Heat Shield โจทย์ของลูกค้าคือทำยังไงที่เราจอดรถข้างนอกแล้วเข้าไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกร้อน แล้วแอร์ต้องไม่ทำงานหนัก อันนี้คือเราทำสำเร็จ เรามี product ที่นำเสนอลูกค้าและลูกค้าโอเค
ค่ะ
รวมถึงสุภาพสตรีนะครับ เรื่องของป้องกันการเกิดฝ้าเลยครับ
ค่ะ สำคัญมากค่ะ
เราให้สำคัญกับ Lady Car ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ในฐานะ AGC Group Thailand บ้างมีอะไรอื่นๆที่เราทำได้อีกนอกจากกระจกคุณภาพสูงค่ะพี่ที
เอาเรื่อง Product ก่อน ต้องบอกว่าเราเป็นที่แรกในประเทศไทยที่เราผลิตกระจก sunroof sunroof คือโจทย์ของเราที่ยากที่เราทำยังไงเราจะสามารถผลิตกระจกซันรูฟได้เพราะมันทั้งใหญ่ แล้วก็โจทย์ของมันคือต้องไม่มีความร้อนลงมา
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราจะต่อยอด
ค่ะ
Product ตัวนี้ไปเรื่อยๆ เวลาเรากดปุ่มปุ๊บ เราจะสามารถมองเห็นดาว
อ๋อ
แล้วเฉดมันก็จะเปลี่ยนไปแปลงไปตามสีรถได้
อ๋อ
นะครับ อันนี้เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เรานำเสนอให้กับลูกค้า
ว้าวขอบคุณที่ทำให้เราได้มีซันรูฟสวยๆถ้าคนสนใจอยากจะมาเป็น partner ร่วมกันกับ AGC เราทำยังไงได้บ้างคะ
สามารถติดต่อผ่านทางทีมเซลล์เราได้เลยทีม marketing เรา
อืม
หรือติดต่อผ่านเว็บไซต์ก็ได้
อืม
นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเราสามารถเข้ามาพูดคุยกันในออฟฟิศเราได้เลย
ก็ติดต่อมาได้นะคะที่ AGC Group Thailand ค่ะยินดีที่จะแบบสร้างฝันของทุกคนให้เป็นจริงค่ะ ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะที่วันนี้เราได้มาเยี่ยมชมโรงงานเปิดโรงงานรวมไปถึงแนวคิดวิสัยทัศน์ของบริษัทที่อยู่เบื้องหลังนวัตกรรมรอบตัวเรามากมายขนาดนี้นะคะถ้าใครสนใจอยากจะสร้างฝันให้กลายเป็นความจริงหรือว่าอยากจะสมัครงานมาร่วมงานกับทาง AGC Group Thailand นะคะก็ติดต่อได้เลยประมาณนี้เลยเขาเจอสิ่งที่เรามองเห็นต่างๆ
อย่างที่เขานิยามตัวเองเลยนะคะว่าเขาคือ Dream Making Factory ค่ะ
เป็นการผสมผสานองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของรุ่นเก่าของบริษัทที่อยู่มานานเข้ากับยังบลัดของคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็หวังว่าจะมีนวัตกรรมดีๆมีสิ่งดีๆที่ทำให้ทั้งชีวิตของเราดีขึ้นแล้วก็โลกของเราดีขึ้นไปพร้อมๆกันด้วยนะคะคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรอีกรอติดตามกันนะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ